สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เชฟเดียวจะทำ แกงส้มปลานิลใส่ผักรวมนะครับเพื่อนๆ อ้าว เครื่องแกงส้มนี่ก็ ตำเองนะครับเป็นสูตรของทางปากใต้นะครับ ก็ ที่ทำเอาไว้เครื่องแกงที่ทำเอาไว้แล้วเนี่ยผมก็ ใส่ลงไปในหม้อเลย ผมใส่ไปสัก2ช้อนเนาะ ตลาดนัดนะครับก็ซื้อปลานิลมา2ตัว แล้วก็ ผักก็จะมี ดอกแคร แล้วก็มะละกอนะครับ เดี๋ยววิธีการทำนะคือผมเนี่ย <coughs> จะปรุงรส เอาให้ได้เลยตอนที่ยังเป็นน้ำแกงส้มอยู่เนาะ เดี๋ยวพอเวลาใส่ปลาอะไรแล้วเนี่ยก็จะไม่คน ถ้าคนเยอะเดี๋ยวปลามันจะเนื้อปลาจะเละนะผมใส่ผงชูรสไปช้อนหนึ่ง ใส่ผงชูรสไปช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่เกลือ นิดหน่อยนะครับใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเนาะ ผงปรุงรสผมใส่สัก3-4ช้อนก่อนเนาะ แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวผมจะชิมรสก่อนนะครับ ว่า มันได้ตามที่เราต้องการแล้วหรือยังเนาะ ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไป ผมก็จะใส่ เนื้อปลานิลนะครับ ใส่ลงไปเลย ไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อเช้านะครับ2ตัว นี้ ผมก็จะปิดฝานะครับ รอเดือดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะรอจนน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็จะดูว่าเนื้อปลาสุกแล้วหรือยัง เมื่อเนื้อปลาสุกแล้วเนี่ยเราก็จะทำการใส่ผักแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ที่บ้านผมเนี่ยชอบทานปลาร้าผมก็จะใส่ น้ำปลาร้าปรุงรสลงไปด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทานน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้คิดว่าปลาน่าจะ สุกแล้วเนาะเดี๋ยวผม เช็คดูนิดนึงว่าปลาสุกยัง ปลาสุกแล้วหรือยังเอ่ย ครับเพื่อนๆปลาสุกแล้วนะครับ แล้ว ขั้นตอนต่อไปทีเนี้ยก็จะมาเป็นขั้นตอนของการใส่ผักแล้วเนาะ ผมก็ ใส่ผักลงไปเลยครับเพื่อนๆ ก็จะมีดอกแคร กับ มะละกอ งั้นเดี๋ยวผม ปิดฝานะครับ เดี๋ยวรอให้ผักสุกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ก็ แกงส้มเนี่ยก็จะใส่ได้ทั้งสองแบบนะครับเพื่อนๆใส่น้ำมะนาวก็ได้หรือว่าน้ำมะขามเปียกก็ได้แต่ว่าผม ใส่ลงไปช้อนที่2ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะขอชิมรสดูก่อนนะฮะว่าได้รสชาติ ความเปรี้ยวตามที่ ได้ความเปรี้ยวได้แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ ผมก็ จะมาใส่น้ำปลาร้าเนาะ ผม ใช้ประจำเลยคือน้ำปลาร้าของ แซ่บไหมนะครับเป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จเนาะ วันนี้ก็โฆษณาให้พี่ไม้เขาสักหน่อยนะครับเพราะว่าใช้ประจำเลยเพราะว่าผมทำกับข้าวเนี่ยก็จะ ไว้ใจ ในแบรนด์นี้นะครับของพี่ไม้นะครับพี่ไม้พี่ลมพรเนาะ ใส่น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จลงไป หรือถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยชอบทานน้ำปลาร้าเนาะ ใส่น้อย นัวน้อยใส่มากนัวมากนะครับ ก็ ผมก็จะใส่ประมาณ2ช้อนถึง3ช้อนเนาะ ก็ ใส่ตามใจชอบได้เลยครับเพื่อนๆ ผมใส่3ช้อนในการเพิ่มอีกช้อนนึง แล้วทีนี้ผมจะชิมรส อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งเนาะ หลังจากที่ได้ใส่น้ำ ปลาร้าไปแล้วนะครับ โอเค ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการ ทำแกงส้มเนาะแกงส้มปลานิลใส่ผักรวมเนาะก็จะมีดอกแครแล้วก็มะละกอ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ